สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระพรหมสารพัดนึก หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเนื้อทองเหลืองลงยา เรามาดูรายละเอียดของ พระรุ่นนี้พิมพ์นี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่รูปแบบพิมพ์ ผิวพรรณของพระ ความคมชัดของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าของพระพรหม เปลือกตาทั้งสองข้างจะคมชัด คิ้ว จะโค้ง สวยได้รูป ด้านตรงหน้าผาก อักขระยันต์นูน บริเวณใบหน้าแก้มอวบอิ่ม สวมชุด ทรงเครื่อง รายละเอียด ด้านบนซอกจะเว้าลึก เป็นมิติ ด้านข้างจะคมชัด ใบหน้าจะดุดัน ความคมชัด ความละเอียด บริเวณคอจะอวบอิ่ม ทรงเครื่องสวยงามสง่างาม สร้อยสังวาลการประดับจะเป็นเม็ด เรียงได้รูป มือจะอ่อนช้อย ให้เราสังเกตตรงกลางใจมือ จะเป็นดวงกลมๆและมีจุดนูนขึ้นมาช่วงร่องแขนร่องอก เว้าลึก เป็นระดับมิติ ความละเอียดของเนื้องานเป็นหลัก แขนจะอวบอิ่มล่ำ ในกลางใจมือที่แบหงาย ความคมชัด ลักษณะขดเป็นเลขหนึ่งเนื้อลงยา ดูความใสเป็นละเอียด ขอบจะลึก เป็นเนื้อลงยาสามสี เนื้องานจะประณีต ด้านเป็นด้านบนจะเป็นอักขระยันต์ ตัวมิ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากด้านบนขอบ เกิดจากการปั๊มกระแทกจะมีรอย ปลิ้นขึ้นเล็กน้อย เส้นขดวงเดือนในเส้นบล็อก พอมีร่องรอยให้เห็น เส้นเสี้ยน พอมีให้เห็น ความละเอียด โลหะจะนูน เรียวคม อักขระยันต์ นูน คมชัด พื้นเหรียญผิวจะตรึง การตอกโค้ด จะเรียวเล็กคมชัดมาก ด้านข้างให้เราพลิกเล็กน้อยเราจะเห็น เส้นชั้น ของยัน เส้นชั้นของยันต์ อักษรจะคมชัด เป็นแท่ง การต่อโค้ด คมลึก อักษรนัมเบอร์ คมลึก ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้านข้างของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้า พลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านซ้ายมือ เริ่มจากด้านบน ตัดฉีก ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้ให้เราพยายามสังเกตความคมชัด ความละเอียดอ่อนของการลงยา ของพระพรหมรุ่นนี้เป็นหลักและขอบตัดด้านข้าง พุทธคุณจะโดดเด่นทางด้าน ช่วยเปิดทางช่วยกระจัดปัดเป่า ในสิ่งที่ขัดสน เป็นเมตตาแด่ผู้พบเห็น และอุดมโชคลาภและแคล้วคลาดดีอีกด้วยสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W M Z ใหญ่ W M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ